นิทานธรรมคดีเรื่องที่จะได้เล่าต่อไปนี้ จะได้เล่าถึงเรื่องเหลือแต่ตัว ให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง เพื่อจะได้สาระหรือคติธรรมจากเรื่องนี้ เป็นประโยชน์ต่อชีวิตต่อไป เรื่องก็มีอยู่ว่า มีพ่อค้าคนหนึ่ง ได้เช่าลาจากเจ้าของลาคนหนึ่ง ให้บรรทุกสินค้าไปขายยังต่างเมือง ขณะที่รอนแรมมากลางทางนั้นแดดร้อนจัด พ่อค้าและเจ้าของลาที่มาด้วย หาร่มเงาที่ไหนพักร้อนไม่ได้จึงหยุดลา แล้วทั้งสองต่างก็อาศัยเงาลานั้นเป็นที่กำบังแดด สักครู่หนึ่งการทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดขึ้น เพราะแย่งเงาลากัน พ่อค้าผู้เช่าลากล่าวขึ้นก่อนว่า นี่เจ้าของลา แกไม่มีสิทธิ์อะไร ที่จะอาศัยร่มเงาของลาตัวนี้ เพราะลาตัวนี้ข้าได้เช่ามา เสียเงินให้แกแล้ว ข้าย่อมมีสิทธิ์ในเงาลาตัวนี้ทั้งหมด แกออกไปให้พ้น ข้าจะบังเงาลาคนเดียว เจ้าของลาได้ยินดังนั้นจึงแย้งขึ้นว่า ก็แกเช่าแต่ตัวลาต่างหากล่ะ แกไม่ได้เช่าเงาลาด้วยนี่หว่า ถ้าแกเช่าทั้งตัวลาและเงาลาด้วย ข้าจะต้องคิดค่าเช่าให้สูงกว่านี้ ดังนั้นข้าจึงมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเงาลาแต่ผู้เดียว แกต่างหากล่ะ ที่จะเป็นผู้อาศัยเงาลาไม่ได้ แกออกไปให้พ้น ผู้เช่าลาตอบว่า อัว ก็เงาลามันติดกับตัวลานี่หว่า ข้าเช่าลามันก็ต้องได้เงาลาด้วยสิวะ มันจึงจะถูก เจ้าของลาก็ค้านว่า แต่ตามข้อตกลงแกเช่าแต่ตัวลา ไม่ได้บอกว่าจะเช่าเงาลาด้วย ถกเถียงกันไปถกเถียงกันมา การโต้เถียงกันก็ทวีความรุนแรงขึ้น ถึงกับวางมวยกัน เพื่อให้รู้แพ้รู้ชนะกัน ชกต่อยกันไปบ้าง ตีกันไปบ้าง ลาซึ่งกำลังยืนอยู่ในที่นั้นก็พลอยถูกลูกหลง จากการตีกันในระหว่างเจ้าของและผู้เช่าตัวของมัน มันทนเจ็บไม่ได้ มันก็วิ่งหนีไป ไม่ทราบว่าไปทางไหน ฝ่ายเจ้าของลาและผู้เช่า เมื่อชกต่อยและทุบตีกันจนหมดแรงไปด้วยกันทั้งคู่แล้ว จึงเลิกลากันไปเอง พอต่างฝ่ายต่างฟื้นขึ้นมา เจ้าของลาก็มองหาลาของตัวไม่พบ ผู้เช่าลาก็มองหาลาและสินค้าของตัวไม่พบ ทั้งสองคงพบแต่ตัวของตัวเท่านั้น คติธรรมจากนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า คนเห็นแก่ตัวนั้น ในที่สุดจะเหลือแต่ตัว เหมือนนิทานเรื่องที่เล่ามาแล้วนี้ ทำไมคนเห็นแก่ตัวจึงเหลือแต่ตัว คำตอบก็คือ คนเห็นแก่ตัวเป็นคนโง่ ความโง่ของคนเห็นแก่ตัวนี้ มันแสดงออกในลักษณะรักตัว เป็นห่วงตัว กอบโกยมาให้ตัว เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น รู้มาก อาการของคนเห็นแก่ตัวดูยาก ไม่พูด ไม่รู้ ไม่คิด ไม่เห็น มันแสดงอาการแห่งความเป็นมิตรต่อตัวเองตลอดเวลา เช่นเป็นห่วงตัว อยากให้ตัวได้มากกว่าเขา ไม่ยอมลำบากตรากตรำ ทนุถนอมตัวตลอดเวลา แต่ความจริงแล้วความเห็นแก่ตัว อุปมาเสมือนโจรใจฉกาจที่ปลอมตัวมาในร่างของมิตร แต่ภายในนั้นคือผู้ร้ายที่ใจดำอำมหิต ที่คอยล้างผลาญความเจริญก้าวหน้าของบุคคลอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ทราบความจริงว่า ความเห็นแก่ตัวล้างผลาญคนเราได้อย่างไร โปรดนึกถึงความเจริญเติบโตในร่างกายมนุษย์ สัตว์ ตลอดจนพฤกษารดาชาติ ที่มันเจริญเติบโตขึ้นมาได้เสียก่อน สิ่งเหล่านี้มันต้องมีปัจจัยภายนอกเข้ามาอุดหนุน มันจึงจะเจริญเติบโต ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้ สมมุติว่าต้นมะม่วงก็แล้วกัน วิธีปลูกต้นมะม่วงมันต้องอาศัยปัจจัยสี่อย่าง 1 ดิน 2 น้ำ 3 ความร้อน 4 ลม ผู้ที่จะปลูกมะม่วงต้องมีอุปกรณ์อันจำเป็นสี่อย่างนี้ จะขาดไม่ได้ ต้องเอาเมล็ดมะม่วงฝังลงไปในดิน แล้วรดน้ำ พรวนดิน ต้องให้ได้รับแสงแดดและอากาศ เมล็ดมะม่วงที่ปลูกไว้ก็จะเจริญเติบโตขึ้นเป็นลำดับ ถ้าใครอุตริปลูกมะม่วงไว้ในขวดหรือในโหล โดยปิดฝาสนิทไม่มีดิน ไม่มีน้ำ ไม่ให้ถูกอากาศและแสงแดด ปลูกไว้สัก100 ปี โตไม่ถึงคืบ หรือโตขึ้นไม่ได้เลย ข้อนี้มีอุปมาฉันใด คนที่เจริญก้าวหน้ามาแล้วทุกคนก็เช่นเดียวกัน ทุกคนทั้งในอดีตกำลังเจริญก้าวหน้าอยู่ในปัจจุบัน และจะเจริญก้าวหน้าในอนาคต เขาเจริญก้าวหน้าเพราะได้อาศัยปัจจัยภายนอกตัวเข้าอุดหนุนทั้งนั้น ได้รับการอุดหนุนจากพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรทั้งนั้น เพียงแต่คนเดียวจะทำอะไรได้ จะเป็นคนโต คนใหญ่ได้อย่างไร มีคนสนับสนุนอยู่คนเดียวเท่านั้น และคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่น ที่แท้ก็คือตัวเราเองสนับสนุนตัวเอง มันจะมีอะไรเกิดขึ้น มันก็เท่าทุนเท่านั้นเอง คนเห็นแก่ตัวเป็นคนน่าเกลียดอัปลักษณ์ เป็นคนไร้ญาติขาดมิตร เป็นคนเหลือแต่ตัวจริงๆ คนรักก็มีคนเดียวคือตัวของตัวเอง คนช่วยเหลือก็มีคนเดียวคือตัวของตัวเอง ปัญหามีอยู่ว่า ทำไมคนทั่วไปจึงเกลียดคนเห็นแก่ตัว คำตอบก็คือคนเห็นแก่ตัว รักตัวช่วยตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่เปิดช่องเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ช่วยรักบ้าง ได้ช่วยเหลือบ้าง คนทั้งหลายจึงปล่อยคนประเภทนี้เสีย คนที่โลกยกย่องรักใคร่และนับถือกันทั้งบ้านทั้งเมืองนั้นก็คือ คนไม่เห็นแก่ตัว เห็นแก่คนอื่น รักคนอื่น ช่วยคนอื่น คนอื่นเขาเลยสงสาร คิดว่าไม่มีคนรักเลยช่วยกันรักเสียยกใหญ่ คนประเภทนี้จะไปทางไหนมีคนตาม จะทำอะไรมีคนช่วย ตรงกันข้าม ถ้าเห็นแก่ตัวเสียแล้ว หาคนตามไม่ได้ หาคนช่วยไม่ได้ ในที่สุดเหลือแต่ตัวคนเดียว เหมือนเจ้าของลาและพ่อค้าผู้เช่าลา ครั้งแรกก็มีเพื่อนกันคนละคนคือ เจ้าของลาก็มีเพื่อนคนหนึ่งคือผู้เช่าลา พ่อค้าผู้เช่าลาก็มีเพื่อนคนหนึ่งคือเจ้าของลา แต่พอความเห็นแก่ตัวของคนทั้งสองสำแดงเดชออกมา คือจะนั่งบังร่มเงาลาเสียคนเดียว ความเป็นเพื่อนซึ่งมีกันคนละคน ก็ต้องหมดทันที ต่างคนต่างเหลือแต่ตัว ขอผู้ฟังทุกท่านจงได้พิจารณา ความเห็นแก่ตัวนี้ไม่ดีเลย เราควรมองโลกในแง่ดี และช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ก็จะเกิดประโยชน์โสตถิผลเป็นอย่างยิ่ง ดังแสดงมา ขอเจริญพร